มาแล้วครับสำหรับคนเกิดปีหนู ในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ จะมีโอกาสได้โชว์ความสามารถ คุณมีโอกาสได้ติดต่อพบปะและพูดคุยแสดง นั่นคือหนูผู้ชายนะ แต่ถ้าเป็นหนูผู้หญิงนะครับ ให้ระวังเรื่องของการทะเลาะวิวาทกับคนรักกับคู่ครอง ไว้ให้ดีสิ่งที่จะเกิดขึ้น แล้วมันจะเจอปัญหาอีกตัวหนึ่ง ปัญหาคือความคิดความอ่านของคุณนั้น มีมากขึ้น อยากเรียนรู้ในสิ่งต่างๆเพิ่มขึ้นทำให้ หน้าที่การงานนั้นเหน็ดเหนื่อย และมีโอกาสเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย ความเห็นกับคู่ครองไม่ลงรอยกันมาก ฉะนั้น การเข้าหาผู้ใหญ่ ถ้าต้องการให้ท่านช่วยเหลือเกื้อกูลอุดหนุนเป็นอย่างดี อย่าอวดดีแสดงความเก่งกาจต่อหน้า ให้อ่อนน้อมถ่อมตน เพราะไอ้ดาวตัวเสียกัวเนี้ย ไปโชว์ไปทำเก่งเกินไป จะขาดการช่วยเหลือเกื้อกูลอย่างแท้จริง นั่นคือคนเกิดปีหนูครับ